ครับ สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ ที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนะครับ วันนี้เราจะเทถนนหน้าบ้านนะครับผม ก็ตอนนี้เราวางปูทรายเรียบร้อยนะครับ ปูไวเมดนะครับ ขนาด สี่มิลนะครับ ระยะห่าง ยี่สิบ เซนนะครับ ก็มีความหนาแน่นหนาพอสมควรนะครับ รับประกันความแข็งแรงนะครับ เราใช้ปูนที่สเตรงอยู่ที่ สองสี่ศูนย์ นะครับ ความหนาของการทำถนนในวันนี้ก็อยู่ที่ สิบห้า เซนติเมตรครับผม
รอบนี้เนี่ยสามชาติรอบหน้าสามแปดสองหนึ่งเจ็ดมนะแฟนชามีความที่ตัวเชิญ สันเกิดอยู่แดนอีสานถิ่นกันดารที่เขาดูหมิ่นดูแคลน จากไกลไปหากินต่างแดนก็อาลัยแสนเมื่อจำต้องพลากบ้านมา รถเรือพเนจรไปเหมือนนกไพรไร้พงพนา ไม่ได้จับไทยเลยไปจับปลา ไม่ได้ทำนาเลยมากับเรียตั้งเก แรกแรกก็กลัวไล่ลายต้องเมาไม้คลื่นโอเลคิดถึงแม่ที่เคยไกลเปลโอเปลน้อยคือเรือตั้งเกมีแม่ทะเลกล่อมนอนแรงแรง